ผมมีเทคนิคการเลือกต่างหูให้สำหรับสาวๆ เพื่อจะเพิ่มเสน่ห์แล้วก็ความน่าสนใจให้กับสาวผมสั้น ให้ดูดีแล้วก็ดูแพงได้เลยทันทีครับ จริงๆ แล้วผมสั้นเนี่ยเป็นทรงผมหนึ่งนะครับที่สามารถนำเสนอเรื่องของเครื่องประดับได้ชัดเจนมากๆ แต่เราต้องเลือกให้ถูกนะครับ สิ่งนี้นะครับจะทำให้เราดูมีเสน่ห์มากขึ้น โดยที่หน้าของเราไม่ drop ไปด้วยนะครับหนึ่งนะครับให้เลือกต่างหูที่มีทรงยาว และแบบที่เรียบแต่หรูๆครับต่างหูทรงยาวเนี่ยนะครับจะทำให้ลุคของเราเนี่ยดูมีความหรูหรา แล้วก็สามารถช่วยเพิ่มความยาวให้กับใบหน้าของเราได้ทำให้รูปหน้าของเรานะครับดูมีความสมดุลมากขึ้น การเลือกต่างหูที่มีทรงที่เป็นแท่งๆนะครับจะแบบเรียบหรือว่าจะแบบที่มีดีไซน์ที่เก๋ขึ้นก็ได้ แต่ว่าผมขอนะครับว่าไม่ให้มี detail ที่เยอะจนเกินไป เพราะว่ารายละเอียดที่เยอะจนเกินไปจะทำให้เราดูไม่ทันสมัย แล้วก็จะถูกดึงดูดสายตามากกว่ารูปหน้าของเราพร้อมกับทรงผมนะครับสองนะครับต่างหูแบบห่วงอันใหญ่ ต่างหูขนาดใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีมากๆสำหรับสาวผมสั้นครับ เพราะว่าจะทำให้ลุคของเรานะครับดูสดใสแล้วก็ขี้เล่นขึ้น ห่วงขนาดกลางถึงใหญ่นี่นะครับจะช่วยให้ลุคของเรานะครับดูโดดเด่นมากขึ้น แถมจะเพิ่มความสนุกความเก๋ให้กับลุคเราได้ด้วยนะครับสามนะครับต่างหูทรงห้อยที่